ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อสั่งว่า ให้เป็นทหารที่ซื่อสัตย์ จงรักภักดี ดูแลประเทศชาติ แต่เหตุไฉนใหญ่เล่า พ่อถึงกลับมาทำซะเอง
พ่อเลี้ยงเจ้ามา พ่อสอนลูกพ่อเสมอให้เป็นคนมีความคิด ก่อนที่จะมองคนอื่นในทางลบ มองเขาในทางบวกบ้าง คนอย่างไอ้อุปราชมารุตลอดชีวิตที่มันรับใช้ เบื้องยุคลบาทขององค์แสงที่นคร พ่อยึดถือ ยึดมั่น ชาติศาสนา ต้องมีความสำคัญเหนือชีวิตของพ่อ ที่พ่อบอกว่าเจ้าฆ่าโมซาร์ทไม่ได้ พ่อมีเหตุผล สิบกว่าปีที่ผ่านมา ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าอุปราชมารุต ได้ยกกองทัพสู้กับชาวดงกะเหรี่ยงของโมซาร์ท ครั้งแล้วครั้งเล่าโมซาร์ทก็ไม่สามารถที่จะสู้ข้าได้ จึงติดตามถึงดงกะเหรี่ยงของมันถึงซ่องโจรของมัน มันจับคนแก่เป็นตัวประกัน คนแก่คนนั้นก็อุ้มเด็กคนหนึ่งไว้ ด้วยการที่อยากจะจับโมซาร์ท โมซาร์ทได้ผลักคนแก่นั้นมารับคมดาบของพ่อ ก่อนที่เขาจะสิ้นใจ เขาฝากเด็กที่เขาอุ้มไว้กับพ่อ ว่าให้พ่อดูแลเหมือนดังลูก เพื่อเป็นการไถ่บาปที่พ่อได้ทำร้ายคนแก่คนนั้นได้ถึงแก่ชีวิต พ่อเลี้ยงและทนุถนอม พร่ำสอนมาโดยตลอดให้เป็นคนดี ถึงไม่ใช่สายเลือดในอก แต่พ่อก็รักดังดวงใจของพ่อ รู้ไหมลูก ว่าเด็กคนนั้นที่พ่อเลี้ยงมาแล้วมันคือใคร
ไอเด็กคนนั้นไม่ใช่ข้า คุยเมืองรองเลย
ไม่ใช่ อีเด็กคนนั้น มันก็คือเจ้าวันลบไงลูก ไม่ใช่เมืองเลิง
ไม่
เมืองเลิงนั้นมันลูกพ่อ
ไม่จริง
เจ้าจะฆ่าโมซาร์ทไม่ได้ โมซาร์ทคือพ่อเจ้า นี่คือเหตุผลของพ่อไงลูก
ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแบบนี้ ข้าผู้นี้จะเป็นคนผิดที่ฆ่าพ่อ ท่านอุปราช และข้าพเจ้าต้องทำยังไงต่อไป
ติดตามโมซาร์ทไป ช่วยเหลือเขาถูกจะทำร้ายไป ไปกราบขอโทษเขาช่วยเหลือเขาจะมีชีวิตรอดอยู่ไปลูกไป
พ่อ
ไป
พ่อครับ
แล้วเบิกเลิง
พ่อเรามาลบกันพ่อ
เบิกเลิงลูกพ่อ